อย่างที่บอกนะครับ ใครที่มาเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับ ก็อยากจะมาสัมผัสชีวิตแบบคาวบอยนะครับ แล้วก็มาพักที่พักแบบแปลกใหม่นะครับ ที่นี่นะครับคือเมืองคาวบอยที่สมบูรณ์แบบครับ Panther Creek The Western Boutique Resort ครับ
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา
อินนิดนึงนะครับ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคาวบอยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะเดินชมสถานที่นะครับ เดี๋ยวพาไปรู้จักกับเจ้าของสถานที่กันก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับเจ้าของเราอยู่นี่นี่เองนะครับ ก็คือคุณกรกนกชาวปรีชานะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าพี่จักรแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแบงค์ สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของพื้นที่นะครับ เป็น cowgirl เลยนี่คาวบอยครับ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ นิดนึงต้อง
ก่อน
match กันค่ะ
ครับผมก่อนอื่นนะครับ ต้องถามก่อนเลยว่าที่ Panther Creek นี่เปิดมานานหรือยังครับ
เราเปิดมาเป็นปีที่สี่แล้วค่ะ
อืมปีที่สี่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงมีแนวคิดที่จะตกแต่งสถานที่ให้เป็นแบบคาวบอยแบบนี้ครับ
ค่ะ อันเนื่องมาจากพื้นที่ตั้งเราเนี่ยอยู่ที่อำเภอ Pakchong นะคะ แล้วก็ด้วยอำเภอ Pakchong เองเนี่ยก็เหมือนเป็นเมืองคาวบอยของประเทศไทยค่ะเราก็อยากจะทำให้ที่เนี่ยเป็นเมืองคาวบอยจริงๆโดยที่ไม่ใช่เป็นแค่ฉากนะคะ
อืม ครับ
ประกอบกับคุณพ่อซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งที่นี่เนี่ย มีความชอบส่วนตัวในเรื่องของแนวคาวบอย ก็เลยคิดว่า
อืม
เอาละเราจะสร้างเมืองให้คนไทยที่อยากจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้เห็นกันจริงๆค่ะ
ครับ อืมครับ แล้วในเรื่องของที่พักนี่เห็นมีหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหม
มีหลายแบบค่ะคุณแบงค์เรามีทั้งที่เห็นเป็นเมืองทั้งหมดเนี่ยเป็นห้องพักทั้งหมดนะคะ แล้วก็
อืมครับ
จะมีโซนด้านหน้าเป็นหมู่บ้านอินเดียแดงเป็นกระโจมอยู่ได้จริงนะคะแล้วก็มีโซนที่ซึ่งลูกค้าจะชื่นชอบมากเลย
อืม ครับผม
เพราะว่าจะหาพักที่อื่นไม่ได้
อืมครับเมื่อกี้
ค่ะ
ผมก็รู้สึกอินเลยนะครับเมื่อกี้ออกมาเหมือนกับแบบว่าออกมาจากธนาคารอย่างนั้น
ปล้นมาหรือเปล่าคะหรือว่า
อ๋อเป็นนายอำเภอครับแต่ลืมติดตราครับ
อ๋อเป็นนายอำเภอ sheriff ใช่ไหมคะยินดีค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ครับผมครับ ครับแล้วอย่างนักท่องเที่ยวที่มานี่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมนะคะ อันแรกเลยเนี่ยเขาจะชอบถ่ายรูปกัน เดี๋ยวนี้สังเกตนักท่องเที่ยวจะชอบถ่ายรูปนะคะ
อืมครับ
เนื่องจากว่าเรามีมุมที่หลากหลายมากนะคะ นอกจากการถ่ายรูปแล้วบางทีก็จะมีการขี่ม้านะคะ
ครับ
ชมเมือง แล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะมีโชว์ค่ะ โชว์เป็นคาวบอย stunt show นะคะมีบุฟเฟ่บาร์บีคิวค่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจรอบๆบริเวณก่อนแล้วกันนะครับผมขอ
ยินดีค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ขออินแบบว่าเป็นคาวบอยนิดนึงนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ไปครับพี่
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วนะครับ อาหารข้างหน้าผมนี่ดูเหมือนกับเป็นอาหารแนวคาวบอยหน่อยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับต้องให้พี่จักเป็นคนแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะเริ่มจากจานแรกค่ะจะเป็น
ครับ อืม
แฮมขาหมูรมควันค่ะ
อ
เนื้อนุ่มหนังกรอบนะคะ
ืม อืมครับผมลมควันนะครับอืมครับแล้วจานนี้ล่ะครับพี่
ใช่ค่ะ จานที่สองเนี่ยค่ะเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะความอร่อยอยู่ที่ซอส mushroom pepper นะคะแล้วก็ความนุ่มของซี่โครงเนี่ยทานแล้วแบบร่อนลูกค้าจะชอบมาก
อืม อืมครับผมนี่นะครับโอ้โหครับ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวต้องลองชิมแล้วก็จานสุดท้ายค่ะจะเป็นคนชอบแนวพาสต้า
ครับ
แต่ว่าเราต้องเป็นพาสต้าที่รสชาติคนไทยนิดนึงนะคะก็จะเป็น
อืมครับ
spicy bacon ค่ะจะมีความเผ็ดนิดนึงนะคะ
อ๋อครับ ก็จะมีความเผ็ดร้อนนิดนึงนะครับผม
ค่ะแต่จะได้ความหอมของเบคอน
อือหือครับงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นขอชิมก่อนเลยไหมครับพี่จัก
ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ครับผมอือหืออันนี้ขาหมู
ค่ะแฮมขาหมูค่ะ
แฮมขาหมูรมควันนะครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับของ Panther Creek Wild West Show ครับ โอ้
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อยู่ดีกินดี เมืองทองของเรา เรารักเมืองไทย ไปเที่ยวกันดีกว่าดูธรรมชาติ ชื่นชมบรรยากาศของหมู่แมกไม้ฟังเสียงนกร้องกังวานกว้างไกล ไปเที่ยวกับใครละเมืองไทยเมืองยิ้มหรือจะไปเที่ยว
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะครับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับก็พาครอบครัวออกมาเที่ยวเมืองไทยกันนะครับและอย่าลืมนะครับวันที่สามกรกฎาคมนะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับอย่าให้ใครมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรานะครับออกมาเลือกตั้งกันด้วยนะครับวันนี้เวลาของรายการเมืองไทยยิ้มหมดแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับวันศุกร์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เมืองไทยเมืองยิ้ม
โอ้โห ครับพี่เมื่อกี้นี้ลิ้นร้อนนะฮะ
เมืองไทยเมืองไทย เมืองไทย